กดเริ่มไป
Oh, give me just another night with you. I know my feeling is true.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ น้องหนึ่งกับน้องตาลมาแนะนำนะคะ ย้ำนะคะว่าโทรจองกับน้องหนึ่งน้องตาล 0649470994
064195 อะไรอะ เดี๋ยว stop ก่อน 0641952173
ค่ะวันนี้นะคะลดยอดจัด 100,000สำหรับโทรจองกับน้องหนึ่งน้องตาลบอกว่าดูคลิปนี้มานะคะ ดาว 1,900 ลดยอดจัด 100,000 มาดูคันแรกที่น้องหนึ่งแนะนำเลย
มาเริ่มจากคันนี้เลยนะคะ เป็น NP 300 นะคะ ตัวนี้เป็น Black Edition ปี 2020 นะคะ ลูกค้า ด้านหน้าประมาณนี้เลยนะคะ เท่ๆเลย มี ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้า ซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กระบะพันแก่งนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กมาให้นะคะ ลูกค้า สีรอบคันก็เนียนๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูรอบคันสักรอบนะคะ ลูกค้า แพนดูกล้องเลยนะคะ ช่างกล้องแพนดูเลยนะคะ สีรอบคันเนียนๆเลย คันนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาเข้มนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะคะ สีส้มดำนะคะ คันนี้ สวยๆเลยนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ กล้องหลังมีมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้า กันชนท้ายนะคะ สปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าด้านในนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multi นะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ลูกค้า ปุ่ม close start นะคะ ส่วนคอนโซลกลางนะคะ จะเป็นโซนของ Entertainment นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ภายในกว้างค่ะ ลูกค้าเบาะน้องจะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้าเดี๋ยว ไปต่อที่พี่ลูกตาลเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นรถเก๋งนะคะ
ค่ะย้ำอีกทีนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่โทรจองกับน้องหนึ่งหรือว่าน้องตาลนะคะ 0649470994 นะคะ โปรโมชั่นดาว 1,900 แล้วยังลดยอดจัด 100,000 คันนี้ที่น้องตาลจะแนะนำนะคะ อยากบอกว่ารถวิ่งมาน้อยมาก 5,000 กว่าโลนะคะคุณลูกค้ารถปี 2021 นะคะ Mitsubishi Attrage เกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ ลูกค้า บริเวณรอบตัวรถนะคะ เป็นตัวรถสีเทานะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ลูกค้ารถจริงสวยมากเลยนะคะ นี่เลยมาดูด้านในกันเลย ออปชั่นเยอะนะคะ ส่วนลดคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคลิปนี้ค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลยบอกเลยว่ารถมือสองคันนี้เหมือนใหม่จริง ดาวน์1,900นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่โทรมาจากคลิปนี้กับเซลล์นับหนึ่งหรือว่าเซลล์ลูกตาลนะคะ พวกเราทีมงานประเสริฐผลยูสคาสาขา101นะคะลดแลกแจกแถมค่ะ ดาวน์ถูก1,900ค่ะลดยอดจัดอีก100,000ของแถมก็มีให้อีก รีบโทรจองกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ยอดจัดลด 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้ารีบได้รีบนะคะตำได้ตำนะคะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ